สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามพร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านสมุนไพรและก็เป็นไม้ผลที่มีชื่อเสียงของประเทศจีน เกาหลีญี่ปุ่น และก็อิสราเอลแต่สายพันธุ์ที่ผมได้นำมาปลูกเนี่ยเป็นสายพันธุ์ของอิสราเอลท่านผู้ชมซึ่งนะครับดีต่ออากาศบ้านเราและก็ให้หมากให้ผลได้ด้วย นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผลเขาพอประมาณท่านผู้ชมและก็ให้เป็นหมากเป็นผลแต่สายพันธุ์จีนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ นะครับแต่สายพันธุ์ทางอิสราเอลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลไม่ว่าจะเป็น ปีแปะที่ผมจะพูดถึงเป็นไม้ผลไม้สมุนไพรที่แก้ไอได้ดีนะครับแก้ไอเรื้อรังนี้ได้ดีมากไอกระดอกกระแดกไอก็ข้อแคกๆนี่แหละท่านผู้ชม นะครับก็จะมาคุยให้ความรู้กันนะครับว่าสมุนไพรชนิดนี้นะครับซึ่งมีราคาที่แพงถ้าเป็นผลของเขานะจะมีรสหวานๆอมเปรี้ยวชุ่มคอ ใบเขาไปทำอะไรคุณโจ เป็นการแนะนำกันเลยใบเนี่ยเขาก็จะไปเข้าสู่กระบวนการในการทำเป็นสมุนไพรยาแก้ไอนะครับที่มีชื่อเสียงนะอย่างเช่นชวนป่วยเป่าปีแปกอไม่ใช่ชวนหมวยเป่าปีแปดโมงนะท่านผู้ชม เป่าปีแปกอเนี่ยเป็นยาแก้ไอนะครับของสมุนไพรจีน แต่นะครับโจก็ได้นำสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ให้หมากให้ผลตามฤดูกาลของเมืองไทยด้วยและก็เข้ากับอากาศบ้านเราบ้านโจเนี่ย หน้าหนาวเนี่ยก็อยู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนะครับ ตุลาคมไปถึงกุมภาพันธ์ก็หนาวห้าเดือน นะครับประมาณกลางเดือนมีนาเนี่ยก็จะร้อนท่านผู้ชมและก็ไม้ผลชนิดนี้น่ะเขาก็จะให้อ่าเกี่ยวกับผลของเขาเนี่ยในช่วงใดบ้างโจก็จะมาถ่ายให้และก็เป็นความรู้เกร็ดความรู้ท่านผู้ชมเกร็ดเลยล่ะนะครับและก็เป็นไม้ผลที่มีราคาแพงกิโลละสองร้อยถึงสี่ร้อยบาท แต่องค์กรต่างๆหน่วยงานทางภาคเกษตรเนี่ยยังไม่ให้ความรู้ที่เด่นชัดและก็แน่นอนและก็เป็นการกระจายนะครับเป็นการกระจายเนี่ยยังไม่มีนะครับยังไม่เด่นชัดเลย สำหรับไม้ผล ปีแปะหรืออ่า หรือโลคอตเนี่ยท่านผู้ชมภาษาอังกฤษเรียกว่าโลคอตแต่ภาษาไทยเขาเรียกว่าปีแปะหรือภาษาทางญี่ปุ่นเมืองจีนก็ผีวะ ปีแปะเลยดีกว่านะครับ แต่โจได้ไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวแถวนนทบุรีโจเห็น อ่า โจเห็นอ่าคุณหมอได้ปลูกไว้ผมก็เลยเข้าไปทักนะครับแต่ท่วมหัวแล้วนะอยู่โรงพยาบาลนนทบุรีนี่แหละมีนะครับมี อ่ามีต้นปีแปะเนี่ยสูงท่วมหัวแล้วปลูกในบริเวณ อ่าของโรงพยาบาลด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือคุณหมอท่านปลูกไว้แต่ที่บ้านโจเนี่ยเป็นพันธุ์ของสายพันธุ์ อิสราเอล ที่ให้หมากให้ผลแต่วันนี้เราจะไปดูดอกกันนะครับและก็แนะนำ อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่ากันลืมกิโลละสี่ร้อยเนี่ยท่านผู้ชมอ่าสองร้อยถึงสี่ร้อยเนี่ย ไม่ได้หากินง่ายนะถ้าเราไปเมืองจีนราคาแพงมากไปญี่ปุ่นราคาแพงมาก ไปที่เกาหลีราคาแพงมาก แต่ไปอิสราเอลยังไม่มีใครไปท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ไปนะแต่ว่าผมก็ดูสื่อสารข่าวสารต่างๆนะครับอิสราเอลพันปีแปะบีวะ หรือ โลคอตครับท่านผู้ชมครับเราก็จะไปดูเกี่ยวกับสมุนไพรปีแปะ หรือโลคอตนะครับก็เป็นไม้อิสราเอลนะท่านผู้ชม โจก็ได้นำมาปลูกไว้อันนี้ก็จะเป็น ต้นแปะก๊วยนะ อันนี้โจก็มาชำไว้นะครับอันนี้อันอันนี้อยู่เป็นทนแล้วนะปีกว่าแล้ว อ่าสูงจะท่วมหัวแล้วอ่าทีนี้เราก็จะมาดูนะครับอันนี้ก็ของอ่าคนที่มีชื่อเสียงนะครับอันนี้มีชื่อเสียงมากนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าจัดการไม่ถูกนี่ก็เอาการเหมือนกันนะครับเป็นโรคหลอนได้ นะครับอันนี้ทางบุรีรัมย์เนี่ยเขามีชื่อเสียงนะครับ เอาท่านผู้ชมเราก็จะไปดูกันนะครับว่า ปีแป๋เนี่ยนะครับของโจเนี่ยเป็นยังไงอันนี้ในสวนนี่ก็จะมี ต้นอ่า อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าต้นไอ้นั่นท่านผู้ชม ต้นต้นต้นอ่าโอ้ยเดี๋ยวช่างเถอะนะครับไปนี่ดีกว่า สมองไม่ไม่ค่อยรับเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นต้นปีแป๋นะครับเขาเป็นใบอย่างนี้นะครับปีแป๋ แล้วก็นะครับเขาก็จะให้หมากให้ผลเนี่ย ในช่วงเดือนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ่ายก็จะถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกันเพราะว่า มันต้องอากาศบ้านเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่อยๆยิ่งเดี๋ยวนี้นะครับ บ้านโจนี่ก็อากาศหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะให้อ่าไม้พวกนี้นะครับถ้าใครมีสตุ้งสตางค์ก็ซื้อมาปลูกนะครับ แต่ต้องเป็นพันธุ์ของอิสราเอลนะครับ พันธุ์เมืองจีนเนี่ยไม่ได้ผลนะครับสำหรับเมืองไทยภาคอีสานที่แบบล่างๆนะครับ อย่างอีสานกลางอย่างมหาสารคามเงี้ย แล้วก็อ่า แล้วก็ลงไปเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าใครปลูกไม้ชนิดนี้นะครับก็จะเห็นอยู่ ถ้าปลูกชนิดนี้อยู่ในในประเทศเรานะ ผมขอแนะนำเลยบอกว่าอย่างน้อยๆ กิโลละสองร้อยถึงสี่ร้อยเนี่ยผมว่า โอ้นะครับไม่ต่างกับทุเรียนนะครับผม เอาละนะครับใบนี้เขาไปทำประโยชน์อย่างไรนะครับใบนี้เขาจะเอามาใบมันจะมีขนนะครับ เขาจะไปล้างนะครับทำความสะอาดดีๆนะครับก็แก้ไอได้ดีท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรที่แนะนำเป็นสมุนไพรแบบ เงินล้านก็ว่าได้นะถ้าท่านมีตังปลูกแบบเป็นไร่ๆเป็น สองสามร้อยต้นสี่ร้อยต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เอาใบนี้ไปต้มนะครับใบนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะครับไปทำการต้ม หรือรวมกันกับสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งผมจะอุบไว้ก่อนแก้ไอได้ดีจริงๆชะงัดนักเลเลยครับ ถ้าสองสามชนิดนี้มารวมกันนะโอ้โหขอบอกนะครับไอนี้หยุดภายในไม่กี่นาทีนะครับไม่กี่วันน่ะเอาพูดง่ายๆวันนั้นก็คือมันจะโล่งไปเลยแล้วก็สบายนะครับไม่ต้องมีการไอจิบยาแก้ไอบ่อยๆมันก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันต้องใช้สมุนไพรเลยเอาละนะครับ เราก็จะไปดูดอกกันนะครับว่าเป็นอย่างไร อันนี้ก็คือตูมดอกนะท่านผู้ชม เริ่มเป็นตูมดอกแล้วนะครับ ปีแป๋นะครับ ปีแป๋อ่ะโจก็จะถ่ายในมุมสูงให้ดูนะครับ เขาก็จะออกดอกเดือนนี้ครับเดือนนี้เป็นเดือนอ่ากรกฎานะครับกรกฎา เดี๋ยวไปสักพักหนึ่งเราก็อ่าสิงหากันยานี้เราก็คงจะเห็นผลเขาแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไร เนี่ยใบของเขาก็จะเอาใบนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ใบไปทำการต้มน้ำก็จะใช้ประมาณนะครับลิตรครึ่งถึงสองลิตรนะครับก็จะแก้ไอได้ดีเช่นกันนะครับส่วนจะไปผสมสมุนไพรอื่นได้ไหมหรือเป็นเดี่ยวๆได้ไหมเดี่ยวก็ได้นะครับแต่ถ้าจะไปไปผสมผสมกับสมุนไพรอื่นๆนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในการที่เรา จะได้นำไปใช้ในการแก้ไอนะครับ คือโรคไอเนี่ยท่านผู้ชมบางคนก็ไอ ไอนะไอก็ด็อกกระแดกไอก็ก็แก๊กแก๊กไอแบบขี้เกียจไอไอแบบไม่อยากไออ่ะ นะครับไม่ใช่ I love you นะ เอาละนะครับเราก็ได้พูดได้คุยกันท่านผู้ชมเกี่ยวกับสมุนไพร ปีแป๋หรือพีวะหรือโลคอตนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่าโลคอต อ่าบอกได้เลยว่าจังหวัดมหาสารคามมีผมคนเดียวนี่แหละนะครับ ที่ทำปีแป๋นะครับผมก็มีต้นเดียวเองนะนะครับ เดี๋ยวถ้าไปเขาค้อเดี๋ยวผมจะมาเอาอีกมาอีกสักต้นสองต้นนะครับ ผมจะยังไม่ตอนนะท่านผู้ชมเพราะว่า อ่าที่จริงตอนได้นะครับแต่ทีนี้ต้นยังเล็กอยู่ผมก็เลยไม่ตอนก็เลยปล่อยให้เขา อ่าเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่นะครับวันนี้มาแนะนำกัน คือเกี่ยวกับโรคไอนะครับไอปอด ปอดเรื้อรังนะครับโรคไอเรื้อรังปอดไม่ดีนะครับก็จะมีการไอบ่อยๆพวกที่สูงวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยแก่วัยหนุ่มอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมโรคไอนี้จะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะครับ ในเมื่อปอดของเราไม่ดีนะครับเจอฝุ่นมากๆไปเราก็จะมีอาการไอเจออากาศที่ไม่ดีเจอฝนที่ไม่ดีนะครับฝนตกบ่อยๆนะครับก็เป็นโรคไอได้เช่นกันท่านผู้ชม ไอแล้วก็จะมีน้ำมูกละทีเนี้ยนะครับนั่นแหละล่ะครับ วันนี้โจก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพร ที่เป็นไม้ผลราคาแพง นะครับ โจเคยทำคลิปมาแล้วนะ เนี่ยทำคลิปมาแล้วแต่เดือนนี้นะครับเราก็จะมีการอัปเดตกันดีกว่าในการที่เราได้เห็นช่อผลของเขานะครับช่อดอกนะไม่ใช่ช่อผล และก็ใบนะครับ เนี่ยนะครับใบเขาจะเป็นขนนะท่านผู้ชมเป็นขนเนี่ยเราต้องล้างนะครับเอาสกอตไบรท์ล้างดีๆนะครับไม่งั้นมันจะทำให้ระคายคอ นะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับ กุหลาบย่อมมีหนามแต่ถ้ากุหลาบไม่มีหนามมันก็ไปอีกอย่างหนึ่งแต่อันเนี้ยนะครับมีคุณค่าในทางแก้ไอ ถ้าเราไม่ล้างเลยนะครับไม่ล้างขนออกไปแล้วจะไอต่อเลยนะครับทีเนี้ย นี่แหละมันก็เป็นการที่ให้หลายๆคนได้รับชมกันว่า อ่าโรคไอเรื้อรังนะครับก็เป็นเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าเป็นอย่างไร ไอเรื้อรังนะครับไอเจ็บคอนะครับแล้วก็เจ็บที่ตรงบริเวณหน้าอก บอกได้เลยว่า ถ้าท่านจะทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับไม้ผลเนี่ย ผมขอฝากนะครับเจ้าของไร่หรืออะไรก็แล้วแต่ พยายามเอามาปลูกนะครับหรือมีเงินมีทองก็ปลูกฮะเราไม่ต้องไปเมืองจีนแล้วเราก็สามารถปลูกได้สายพันธุ์ที่ผมนำมาปลูกนี้เป็นสายพันธุ์อิสราเอลนะครับ ที่แบบทนร้อนทนแดดทนฝนจริงๆและก็จะให้หมากให้ผลอันนี้ก็เป็นตูมดอกแล้วนะ นะครับตูมดอกอีกเช่นกัน มันก็จะเป็นทุกที่เลยอันนี้โจก็จะใส่ ขี้ไก่ขี้วัวบ้างนะครับ แต่ตอนที่ร้อนๆเนี่ยใบเขาจะเหลืองเลยนะครับนี่ใบเขาจะเหลืองมาก แต่ก้านใบนี้เขาก็เหนียวนะนะครับเหนียวเราต้องใช้กรรไกรมาตัดหรืออะไรเงี้ยเราจะทำอย่างนี้เดี๋ยวมันจะฉีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการที่เราจะใช้สมุนไพรแก้ไอเนี่ย ก็เป็นสมุนไพรทางเลือกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปีแป๋นะครับ และก็เป็นไม้ผลที่มีราคาแพงสองร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งกิโล ผลเขาจะออกเวลาสุกจะออกเหลืองๆคล้ายๆลองกองนะครับแต่เขาจะมีสีเหลืองเข้มนะครับที่สวยงาม ปีแป๋หรือโลคอตนะครับ สำหรับในการแนะนำวันนี้โจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรนะครับผม สิ่งดีๆเราก็จะมอบให้กันนะครับ ต้นไม้ไม้สมุนไพรไม้ผล เงินล้านได้นะครับ สิบอกให้ก็เป็นการแนะนำกันนะว่า ปีแป๋เนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าและก็ราคาที่แพงเป็นไม้ผลราคาที่แพงด้วยเป็นคือใบเนี่ยเขาจะเอามาทำการต้มแก้ไอนะครับเกี่ยวกับไอเรื้อรังนะครับไอกระดอกกระแดกไอคอกแคกๆนี่แหละนะครับส่วนนะครับ ส่วนส่วนผลเขาเนี่ยก็จะกินกินเข้าไปแล้วก็จะมีรสเปรี้ยวอมหวานทำให้ชุ่มคอจริงๆนะครับอันนี้ผมเป็นการแนะนำกันนะครับถ้าใครมีหัวนะครับการค้ายังไงก็แล้วแต่นะครับทางไม้พืชไม้ผลเนี่ยเป็นสมุนไพรเงินล้านได้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครนะครับปลูกเป็น อ่าเป็นไร่ๆหรือสองร้อยไร่ก็แล้วแต่นะครับเป็นไร่หนึ่งสองไร่สามไร่อ่ามีสี่ร้อยห้าร้อยต้นสามร้อยต้นสองร้อยต้นยังไงก็แล้วแต่ เราสามารถตอนได้นะครับไม้ชนิดนี้สามารถตอนได้ท่านผู้ชม ปีแปะเนี่ยนะ ตอนได้เพราะว่าผมเห็นหลายๆอ่าหลายๆที่นะครับอ่าผมชอบดูคลิปต่างประเทศด้วยไงว่าการที่เราจะเอาต้นไม้ชนิดใดเนี่ยมาทำการตอนเนี่ยมันก็เป็นการทดลองไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งแต่ว่าโจขอบอกเลยว่าเมืองไทยเราไม่ต้องนำเข้าหรอกครับโลคอตหรือปีแปะเนี่ยนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเวลาคนไปเที่ยวญี่ปุ่นมันจะมีผลเหลืองๆนะครับคล้ายๆลองกองเขาจะวางไว้เต็มเลยท่านผู้ชม นะครับและแพงด้วยนะนะครับเมืองจีนเหมือนกันเกาหลีเหมือนกันนะครับส่วนพันธุ์นี้เป็นพันธุ์อิสราเอลที่โจได้ทำการทดลองแล้วท่านผู้ชม ปีสองปีมาเนี่ยนะครับได้ทำการทดลองแล้ว มันได้ผลนะ นะครับมันได้ผลแต่อย่าให้น้ำท่วมแล้วกันนะครับต้องปลูกในที่สูงสักนิดนึงก็คืออ่าเขาชอบก็คือว่ามีความเย็นความชุ่มฉ่ำเหมือนกันแต่ว่าบ้านโจเนี่ยอากาศร้อนเพราะฉะนั้นอากาศร้อนเนี่ยมันก็เป็นผลดีต่อต้นไม้ชนิดนี้คือแดดเต็มวันได้อะไม่มีปัญหา นะครับแดดเต็มวันได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ ใบเนี่ยนะครับแต่ก่อนโจจะได้ยินว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาขอซื้อใบนะครับใน คนไทยเราเนี่ยจังหวัดน่านเขาเอามาปลูกนะครับแต่ถามว่าเป็นผลได้ดีไหม ไม่เป็นผลได้ดีเลยพันธุ์สายพันธุ์เมืองจีนไม่ได้เป็นผลได้ดีในเมืองไทยแต่พันธุ์ที่อิสราเอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลที่โจปลูกฝั่งโน้นนะ ก็ติดผลแล้วนะครับโจต้องเลือกสายพันธุ์ที่จะมาอ่าที่จะมาทดลองนะครับการทดลองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีที่เราให้ความรู้เพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรทุกอย่างเราต้องหนึ่งเลือกสายพันธุ์สองเราต้องดูอากาศสองดิน ทีนี้ถ้าอากาศผ่านนะครับดินผ่านดินไม่เค็มนะ และก็ศึกษาสายพันธุ์เนี่ยสำคัญที่สุด นะครับเป็นสมุนไพรเงินล้านได้สบายๆท่านผู้ชม นะครับเป็นไม้ผลเงินล้านเป็นไม้สมุนไพรยังไม่พอใบก็สามารถขายได้นะครับ โจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นต้นลาเวนเดอร์นะครับ หอมมากนะครับ รอดอกหน้าหนาวนี่แหละนะครับเนี่ยผมก็ปลูกอะไรที่มัน สวนกระแสนะบางอย่างแต่มันก็เป็นความรู้ช่างงัดนักเลยครับ ปีแปะครับผม